สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวรถเกรดเดอร์ครับวันนี้เรามากับเกรดเดอร์แคทครับ นำเข้าจากอเมริกานะครับคันนี้ ดูสเปคงานกันก่อนครับ 140H นะครับ ครับรถเก่านำเข้าจากอเมริกาครับ ตัวนี้มี Scarify นะครับ นี่ 140H ตัวนี้เป็น ซีเรียนแบบ 2ZK นะครับ นี่ครับสภาพก็ ใช้งานได้เลยนะครับ ยังสวยครับ ตามขอบๆนะครับอาจจะมีสนิมบ้าง บอกขาดนิดหน่อยก็สามารถ ดูแลเช็คให้ได้นะครับ นี่ระบบเกียร์ครับเดินหน้า 8 ถอยหลัง 6นี่หน้าปัดคอนโซลนะครับชุดคอนโซล สภาพดีครับพร้อมใช้เลย เครื่องนุ่มดีครับตามเท้าเลย ควันก็มีนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าไม่มากนะครับ พี่วินได้หารถเกียร์นะครับรถเก่านำเข้าจากต่างประเทศอเมริกานะครับก็สอบถามกันได้ครับวันนี้มากันใหม่นะครับ สนใจลองมาดูรถนะครับที่ร้านพระราม2ได้เลยนะครับ 140H นะครับ มี Scarify นะครับ ครับสภาพ ด้านหลังเอวอ่อนนะครับรุ่นนี้ยังสวยครับ ดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยครับ6สูบนะครับ เครื่อง6สูบ สภาพแห้งดีครับ ก็ตามตัวอาจจะมีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ตามอายุนะครับก็ตัวนี้ ค่อนข้างหลายปีแล้วนะครับ ดูด้านบนนะครับ เบื้องต้นนะครับทดสอบแล้วก็เครื่องเกียร์ดีนะครับ สภาพก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็สนใจลองมาดูมาทดลองขับกันได้นะครับ รถเกรดเดอร์ครับ Cat 140H โอเคครับ ยาง 17.5 R25 ครับ นะครับเครื่องยนต์นะครับสภาพแห้งดีครับ 6 สูบมีเทอร์โบนะครับ ครับพี่พินได้หาอยู่นะครับก็สอบถามกันได้ครับรถบดรถตักเราก็มีนะครับ นี่ครับใบมีดนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับใช้งานได้เลยนะครับ รับประกันครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ครับยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ 140H นะครับ รถ Cat 140H นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ต้อมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรีวิวนะครับ วันนี้ต้อมลาไปก่อน สวัสดีครับ